เอ้ยโยสวัสดีครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม FCMOBILE นะครับผมเดี๋ยววันนี้จะพาเพื่อนๆนะ ไปดูนะครับกิจนีออนนะ week สามนะครับ ว่าแลกใครดีเนาะก็เท่าที่ลองเล่นมานะครับเนาะนักเตะในแต่ละตัวนะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวมาทำคลิปบอกนะว่าตัวไหนน่าแลกตัวไหนคุ้มไม่คุ้มนะครับ เผื่อเป็นการตัดสินใจนะสำหรับเพื่อนๆนะครับอ่ะ นี่บองผมนะครับแลกไปละบอกเลยว่าโคตรดีนะ อัปเดตเวลสามสิบเดี๋ยวมารีวิวให้นะครับ ตัวแรกนะครับโดยที่ผมจะแนะนำนะก็คือในเรื่องของ โอ วี อาร์ โทเค็นแล้วความคุ้มค่านะครับ ตัวแรกเลย เอเชียเนาะแปดร้อยแต้มนะครับตัวนี้ใครที่ต้องการนะครับกองกลางตัดบอลนะก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับซึ่ง แฟนเชลซีน่าจะชอบนะแล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณอัพโลนะครับนี่คุณจะได้ในส่วนของ เอ่อตัวสกัดนะครับเห็นไหมก็จะบวกค่าพลังค่อนข้างเยอะนะครับอ่านี่แล้วก็มาอัพเป็นจอมสกัดนะครับเนาะอันนี้ก็เป็นการอัพใหม่นะขึ้นมานะครับมีซีลุงให้เรา นะครับเอเชียนะครับโดยการวิ่งไล่บอลการเข้าปะทะดีหมดเลยนะทุกคนนะ จะนะครับมีในเรื่องของสภาพร่างกายนิดเดียวนะซึ่งพอมันเป็น ซี ดี เอ็ม อ่ะ ซี ดี เอ็ม นะครับต้องวิ่งค่อนข้างเยอะนะครับเออบางทีก็ต้องวิ่งลงไปช่วยเกมรับนะลงไปช่วย ซี บี บางทีก็ต้องวิ่งขึ้นไปทำเกมอยู่ประมาณ ซี เอ็ม เนาะนะครับก็เป็นตัวที่วิ่งเยอะ ทีนี้นะครับในส่วนของเอเชียเนี่ย ค่าพลังนะค่าพลังมันชอบหมดเร็วนะถึงแม้ว่าคุณจะอัพนะครับเม็ดส้มก็ยังหมดไวนะครับก็ อาจจะเล่นไม่ได้ทั้งเกมนะครับสำหรับใครที่จะแลกเอเซียนไปเล่นเนาะ ถ้าถามผมนะว่า ซี ดี เอ็ม เนี่ยใครดีสุดนะครับณตอนนี้ก็น่าจะเป็นโรดี้แล้วก็เปิดตีแล้วก็ผมก็ให้เอเซียนนี่แหละนะครับถ้าเกิดใครงบที่ไม่พอจะไปซื้อนะครับเปิดตี เอ่อแล้วก็โรดี้นะก็มาเอเซียนก็ได้นะครับตัวนี้ ถ้าเล่น head to head ไม่น่ามีปัญหานะเพราะเราสามารถคุมได้ไงเออนะ แต่ว่าถ้าเกิด manager บางทีอาจจะหมดนะครับอืมตัวนี้ก็มีนะครับข้อดีคือยิงประตูจากที่ไกลนะแล้วก็เป็นตัวที่ค่อนข้างเล่นง่ายนะครับเอเซียนเนาะ ด้วยรูปร่างที่แบบว่าไม่ได้สูงมากนะครับนะ เรื่องของการประกบเนี่ยดีเลยนะมีการยิงนะครับก็ถือว่าโอเคเลยแล้วก็การส่งบอลนะไม่ได้แย่เลยนะครับ มีเรื่องของสภาพร่างกายนะแล้วก็มีกระโดดนะอาจจะกระโดด ไม่สูงมากนะครับเนาะแต่ว่า เล่นได้นะตัวนี้นะแต่แค่พลังงานจะหมดไวนิดนึงนะนะครับก็เขายังคุ้มอยู่นะแปดร้อยเองนะครับต่อมาครับบองครับผมอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ นะเรียกว่า โคตรแพงนะฮะเออแต่ว่าคุ้มมากนะถ้าเทียบกับ กี่จนก่อนแค่ถ้ากล้องหลังตัวท็อปมันก็อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย เนาะนะครับอันนี้ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ นะครับสูงหนึ่งร้อยเก้าสิบสองหนักแปดสิบสองนะครับเราต้องบอกเลยว่าพลังงานเนี่ยเหลือๆเลยนะเล่นในทั้งเกมนะครับเก้าสิบนาทียังไม่ยังเขียวอยู่เลยทุกคน นะก็มีในเรื่องของการตั้งรับนะครับเนี่ยได้มาค่อนข้างเยอะแล้วก็เป็นเซนเตอร์แบ็กตัวหยุดเกมนะครับอันนี้ผมอัพ อีกอันนึงผมเสริมเป็นกล้ามนะทุกคนนะเพราะว่าเสริมกล้ามเนี่ยจะได้เรื่องของการควบคุมบอลความแข็งแกร่งแล้วก็สมดุลเนาะนะครับส่วนจ่ายนะเราไม่ค่อยได้จ่ายอยู่แล้วหรือใครอยากจะแบบว่า ส่งบอล counter attack ส่งจากหน้าประตูฝั่งเรานะแบบเคลียร์บอลเนี่ยส่งลูกไกลก็อาจจะไม่อัพกล้ามมาเป็นการส่งก็ได้นะครับ ก็จะได้เรื่องของวิสัยทัศน์ในการมองการส่งลูกไกลลูกไกลบวกเข้าไปอีกนะครับเนาะ ตัวนี้ข้อดีก็คือเป็นตัวที่ยืนดักบอลนะมันจะยืนจิ้มบอลดีมากฝั่งตรงข้ามนะครับ เวลาเขาเลี้ยงมาถ้าเกิดเราเล่น head to head เนาะ เราปล่อยเลยนะ เราปล่อยแบบปล่อยอันหอกวิ่งนะรอรอดักเลยนะ แค่เข้ามาใกล้ๆนะมันเอาขาแหย่แล้วมันจิ้มแล้วด้วยความที่มันค่อนข้างสูงนะ ขามันยาวนะมันจิ้มบอลดีมากๆตัวนี้นะครับ จะเป็นเซนเตอร์แบ็กสายปักหลักเรื่องของการโหม่งเนี่ยอาจจะโหม่งสู้พวกมันสูงนะ แต่ผมลองเล่นเนี่ยถ้าเทียบกับวิดิกเก้าเอ่อตัวร้อยห้านะครับผมว่าวิดิกโหม่งดีกว่าเนาะ แต่ก็มีจังหวะเตะมุมที่คอยไปช่วยทำประตูได้บ้างนะครับ พลังแฝงนี่คือ ตรงคุณสมบัติเนี่ยอันนี้ไม่มีเลยนะ แต่ว่าเล่นจริงๆเล่นได้นะครับเนาะไม่ถือว่าดีเลยแหละเออนะครับ ดูดินะความเร็วนะครับ อาจจะไม่เร็วมากนะ แต่ว่า ด้วยความที่มันสูงเนาะก็แข็งนะฮะเบียดยากอยู่ ควบคุมบอลปฏิกิริยานะเอ่อกองหลังนะครับ เน้นรูปร่างเนาะแล้วก็ ปฏิกิริยาไวๆนะครับ ตรงนี้เนาะแล้วก็มี tackle นะครับ การรับรู้โอ้โหดีมากทุกคนนะส่งลูกไกลถือว่าโอเคนะร้อยสองนะครับครับผม เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณอยากส่งลูกไกลดีก็ไปอัพส่งนะฮะ ตัวนี้โอเคเลย Manager Head to Head เก่งนะครับผมนะสำหรับบองนะครับ ตัวนี้แลกได้เลยนะครับผม ไปครับมาดูตัวที่สามกันนะวิตินยานะครับ ตัวนี้นี่โอ้โห เพิ่งยิงลูกโทษนะเด็ดอ่าสดๆร้อนๆนะครับ ก็เป็นตัวที่ ถามว่าเล่นได้ไหมนะนะครับ รูปร่างอาจจะไม่สูงมากนะร้อยเจ็ดสิบสองนะครับ แล้วก็ มีส่งลูกไกลเนาะยิงประตูจากที่ไกลนะครับ แล้วก็มียิงปั่นโค้งนะ แล้วก็มี playmaker นะครับ ก็อารมณ์ อารมณ์กองกลางประเภทคล้ายๆบูโน่อ่ะเออประมาณนั้นเลยนะนะครับ ก็ เล่น ซี เอ็ม นะเราก็ถ้าเกิดอัพเนาะนะครับ ก็สามารถอัพส่งได้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเล่นได้ตำแหน่งรองก็มี ซี ดี เอ็ม กับ ซี เอ็ม นะครับผม แล้วก็มีในเรื่องของตัวทำเกมเนาะนะครับ ก็จะ เล่นได้นะสองตำแหน่งเลยนะครับ ตัวนี้เสียดายเท้าสามห้านะครับ แล้วก็รูปร่างอาจจะเล็กแต่ผิวค่อนข้างคล่องแคล่วนะครับผม อ่ะนะครับ มาดูเรื่องของค่าพลังนะครับ ก็จะค่อนข้างโดดเด่นในเรื่องของการคุมบอลนะครับ แล้วก็ส่งบอลนะครับผมเนาะ เรื่องของการยิงเนี่ยก็มีบ้างนะแต่แต่แต่ไม่ใช่ตัวยิงนะครับ จะเป็นตัวที่ส่งบอลแล้วก็ตัวทำเกมนะครับผม ในเรื่องของการเล่นก็คือบุกสูงแล้วก็ตั้งรับสูงนะครับ ขึ้นลง ฉะนั้นเนี่ยตัวนี้ก็อาจจะแบบค่อนข้างอาจจะหมดไวนิดนึงนะเวลาเล่นนะเพราะว่าสี่ดาวครึ่งนะครับ ถามว่า ซี เอ็ม หนึ่งร้อยหกน่าเล่นไหม ก็ ถ้าใครยังไม่แบบอยากได้ ซี เอ็ม แบบคล่องๆพิวๆเออคล้ายๆแบบสไตล์บูโน่อะไรเงี้ยก็เอาไปเล่นได้นะครับ แต่ถ้า ซี เอ็ม ที่มันน่าเล่นอ่ะนะ ซี เอ็ม ซี เอ็ม ส่วนใหญ่เราจะใช้แบบประมาณสองคนสามคนใช่ไหม ซี เอ็ม ถ้าเกิดว่าใครที่มีตูเล่นะครับพีมะ มีตูเล่ร้อยหกนะตัวที่เป็น เอ่อลีกอะอันนั้นเก่งกว่านะครับแล้วก็เบคแฮมอย่างเงี้ยเออเบคแฮม คุณสมบัติมันก็ดีกว่านะครับพลังแฝงอะแล้วก็ ใครครับมาเทอุสอย่างเงี้ยคุณลิดอย่างเงี้ยนะครับก็ตัวนี้ก็ อาจจะแบบ ขาดกองกลางอะขาดกองกลางก็ไปเล่นได้เนาะแต่ถ้าเกิดว่าเทียบ top ๆเนี่ยผมว่า ตัวพวกนั้นน่าเล่นกว่านะครับเนาะแต่ว่าเขายังคุ้มอยู่นะแค่ห้าร้อยนะครับ เราก็มาดูตัวต่อมาครับผมเลเอานะครับโอ้โหตัวนี้บอกเลยว่าถ้าร้อยเจ็ดที่ผมแลกแล้วนะ <laughs> จริงเลเอาเนี่ยผมชอบมาตั้งแต่ นะ โอ ไอ ยังไม่เกินร้อยเลยนะนะครับ เรเอาตัวนี้นะครับก็สูงร้อยแปดสิบแปดนะตอกดีครับผมสไตล์คล้ายๆองลีเลยนะแล้วก็เท้าสี่ห้านะครับ เอ่อจุดเด่นนะครับวิ่งเร็วนะตอกดีนะครับยิงดีนะครับความเร็วนี่โอ้โหร้อยยี่สิบสี่เสียดายเดียวนะถ้าในเรื่องของพลังงานนะครับพลังงานได้มาสี่ดาวเนาะนะครับเล่นไปจริงๆเนี่ยค่อนข้างหมดไวนะสำหรับเรเอานะครับเพราะว่า ยิ่งมันเป็นปีกตัวที่แบบตัววิ่งตัวกระชากตัวเลี้ยงด้วยแล้วพลังงานมาแค่สี่นะครับ เจ็ดแปดสิบนาทีหมดแล้วนะครับถ้าเกิดใครที่บุก ปีกซ้ายบ่อยๆเนาะ แล้วก็เท้านะบางทีอาจจะยิงแบบ อาจจะยิงไม่คมเท่าอองลีนะจะบางจังหวะจะมียิงเหินมีอะไรบ้างนะแต่โดยรวมนะครับเก่งนะฮะ เร็วนะครับเลี้ยงดีนะครับโอ้โหเรื่องของการวิ่งนี่บอกเลยว่า ถ้าเกิดคุณลังเลนะคุณไปเล่นใน Scouting Camp มาครับไปลองเล่นดูนะ นะครับตัวนี้ก็ดีแต่ว่าถ้าเกิดเทียบเนาะนะฮะถ้าเกิดมีชิโนล่าอยู่แล้วก็ยังไม่ต้องเปลี่ยนเดี๋ยวรอร้อยเจ็ดดีกว่าเนาะนะครับแล้วก็ เอ่อเรื่องของการลงมาเนี่ยก็ไม่ไม่ได้ลงมาเยอะนะเป็นตั้งรับต่ำนะครับตัวนี้ สำหรับเลโอ ถ้า ขาดปีกเนาะก็แปดร้อยคุ้มนะตัวนี้นะนะครับก็เอาไปเล่นได้ ถือว่าดีเลยนะเออนะฮะแล้วก็แบบจะได้ประหยัดเงินเนาะเอาเงินไปเสริมตำแหน่งอื่นนะครับต่อมาตูรามนะครับผมตูรามนี่ผมให้กลางๆนะนะครับก็มี เด่นในเรื่องของส่วนสูงนะครับเนาะแล้วก็จุดอื่นๆเนี่ยไม่ไม่ค่อยมีอะไรเด่นนะทุกคนนะอืม เรียกว่าเป็นกองกลางทั่วไปเออเล่นเป็นสามารถเอาไปยืน ซี ดี เอ็ม ได้นะครับตัวนี้เนาะสี่ร้อยห้าสิบนะครับ ก็ไม่ เป็นตัวกลางนะเออเล่นได้นะครับแต่ถ้าเกิดไปตัวอื่นจะเก่งกว่าต่อมาคานูครับผมนะโอ้โห คิงคานูนะครับตัวนี้ ถ้า skill สามดาวพลังงานสี่ดาวนะครับแล้วเป็นกองหน้าเท้าสามห้าบอกได้คำเดียวว่า ไม่ค่อยน่าเล่นนะครับถ้าตัดเกรดนี่ผมให้อยู่ประมาณ rank rank B อ่ะเออ B ถึง A นะไม่ถึง S นะครับตัวนี้เนาะนะครับผมเพราะว่าเท้าเท้าก็ไม่ได้แล้วนะสามห้ากองหน้านะแล้วก็พลังงานสี่ดาวอีกนะครับถ้า skill สามดาวด้วยโอ้โห เล่นยากนะครับมีเหนือชั้นแล้วก็ยิงไซก้อยนะตัวนี้นะครับไม่ไม่ค่อยแนะนำนะนะครับสามร้อย ต่อมาเดอะเขาครับผมตัวนี้โอ้โหบอกเลยว่า เป็น ซี ดี เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดที่น่าเล่นนะครับถ้าเทียบกับวิตินยากับเดอะเขาเนี่ยผมว่าเดอะเขาน่าเล่นกว่าเออนะ เดอะเขานะครับ ถ้า skill สามดาว นะครับผมพลังงานนี่ห้าดาววิ่งได้ตลอดวิ่งได้ทั้งเกมนะครับแล้วก็สามารถนะครับอัพส่งเนาะเนี่ยนะครับก็จะสามารถเล่นเป็น อาร์ ดับเบิลยู อาร์ เอ็ม ได้ด้วยนะแต่ผมว่ากองกลางก็โอเคนะยืนกองกลางในส่วนของกลางของขวานะครับเนาะยืนทาง ฝั่งขวาตัวนี้นะครับแข็งแกร่งนะแล้วก็วิ่งได้สบายเลยนะครับ มีพยายามเตะลูกขวางสนามมีมงส่งพลังด้วยนะครับเนาะบางจังหวะสามารถไปมงช่วยแปดร้อยครับผมกองกลางตัวนี้ถือว่าค่อนข้างคุ้มนะครับเนาะเล่นได้เลยได้ โอ อาร์ ด้วยหนึ่งร้อยเจ็ดนะครับ ต่อมาครับผมรีเซ่นะ หนึ่งพัน นะครับ รีเซ่ หนึ่งพัน ถ้าเกิดคุณมีงบยิง หนึ่งพัน นะถ้าลังเลนะระหว่างที่ อาร์ บี หรือ แอล บี คนถามเยอะมากนะครับ แอล บี กับ อาร์ บี เอาใครดีพี่ระหว่างรีเซ่กับวอลเกอร์ เชียร์วอลเกอร์นะครับ รีเซ่นะพลังแฝงนี่คือดีมากมีทั้งเรื่องของการทุ่มไกลนะครับ แล้วก็ฟรีคิกส่งพลังเนาะนะครับแล้วก็เตะลูกขวางสนามแล้วก็มียิงประตูจากที่ไกลด้วยนะครับโอ้โหแต่ว่า ตัวนี้นะนะครับก็ถ้าเล่นก็ระวังเรื่องการวิ่งนิดนึงถ้าเจอแกเรตเบลอะไรพวกเนี้ยนะครับห้ามเข้าพวดเพราะว่า ถ้าพวดแล้วไล่ไม่ทันนะนะครับแต่โดยรวมเนี่ย ส่วนสูงดีนะครับเนาะแล้วก็คุณสมบัติดีนะครับตัวนี้ถ้าเพื่อนๆต้องการนะ โอ วี อาร์ นะครับก็ เอาไปเล่นได้เนาะถ้าเกิดว่าอยากได้ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยเจ็ด แต่ถ้าเกิดไม่เน้น โอ วี อาร์ นะครับก็ผมว่าพวกซัมบอตต้าพวกเตโอเฮอร์นันเดสเออน่าจะเล่นกว่านะครับเนาะเพราะว่าตัวนี้มันบุกสูงสูงด้วยนะบางทีอาจจะเติมแล้วลงไม่ค่อยทันนะครับ ก็ หนึ่งพัน แต้มนะครับแล้วก็มี ซี เอ็ม นะครับผมนี่ นะครับก็จะเป็นในส่วนของ กิฟไว้นะครับตัวนี้เนาะ ก็ ตัวนี้นะครับเล็กเนาะแต่ว่าเท้ามันสามสิบห้านะผมไม่ค่อยเชียร์เลยนะตัวนี้นะครับเนาะพลังงานก็ไม่เยอะนะครับยิ่งตำแหน่ง ซี เอ็ม มาเพื่อนๆเหมือนกับ ซี ดี เอ็ม แหละนะครับมันวิ่งทั้งเกมเนาะก็ถ้าเกิดพลังงานไม่ห้าดาวเนี่ยหมดแน่นอนนะครับเนี่ยประมาณเจ็ดสิบนาทีไม่เหลือนะครับแล้วยิงเท้าไม่ได้ด้วย ตัวนี้ก็ไม่ค่อยเชียร์เท่าไหร่นะครับแต่มาร้อยต่อมาตูรามนะครับผม กองหน้าหกร้อยห้าสิบกองหน้างบประหยัดเลยนะเรียกว่า สูงนะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบสองโหสูงขนาดนี้มงดีนะครับเท้า นะครับ ซ้ายสี่ขวาห้านะครับผมแล้วก็ ติดเรื่องเดียวถ้า skill สามดาวแต่ถ้าเกิดใครที่เล่นสับหลอกนะเล่น เอ่อ เอ่อสับสปินเนาะแล้วก็มีหลอกยิงนะครับเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้นะนะครับ ก็จะมี striker ทรงพลังนะครับผมแล้วก็ในเรื่องของเกมเนาะก็จะเป็นสูงต่ำนะครับไม่ค่อยลงมาต่ำนะค่าพลังต่างๆเนี่ย นะครับก็จะมีเรื่องของการเลี้ยงบอลนะการยิงนะครับที่ค่อนข้างดี ถามผมว่าหนึ่งร้อยหกแต้มเท่านี้ถ้าเกิดคุณไม่มีกองหน้านะครับไม่มีงบซื้อก็แลกไปเล่นได้นะครับก็ถือว่าค่อนข้าง ไม่แพงนะ แต่ว่าเสียอย่างเดียวคือสามดาวนะครับอ่ะต่อมาพิกฟอร์ดนะครับผมพิกฟอร์ดเนี่ยตัวนี้เป็นยังไงบ้างใช่ไหม พิกฟอร์ดร้อยห้าผมว่าคุณไปซื้อดอนนารูม่าร้อยสี่ดีกว่าจริงๆดอนเหนียวกว่าเยอะครับผมนะ โกนะครับมันต้องร้อยเก้าสิบบวกอ่ะไม่อย่างนั้นนะโอ้โหแบบ โดนยิงหายจริงๆนะเพื่อนๆนะเนี่ยถ้าเกิดร้อยห้านะร้อยห้าด้วยกันกับมาร์ติเนสดีกว่านะครับเนาะถ้าจะแลกนะผมมองว่าตัวนี้ไม่ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะสามร้อยนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่ง อาร์ ดับเบิลยู เนาะนะครับ อาร์ ดับเบิลยู นะครับผมก็ พลังงานน้อยไปหน่อยนะนะครับให้มาสี่ดาวนะครับผม ก็เล่นไม่ได้ทั้งเกมนะเท้าห้าสี่นะครับ ก็จะมีในเรื่องของ แต่ต้องอัพสายฟ้าแหละนะครับเนาะปีกนะครับอัพเลี้ยงไม่ไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่นะครับตัวนี้ก็มองว่าพอเล่นได้นะถ้าเกิดเปิดมาไม่มีงบนะครับก็ตีมาเชเล่นได้เนาะตีสักม่วงอาจจะม่วงแดงนะพอแล้วไม่ต้องตีขึ้นส้มนะครับ ก็ถ้าอยากได้ อาร์ ดับเบิลยู ไปตัวอื่นดีกว่าแต่งบมันค่อนข้างน้อยนะก็ถือว่า แต่ถ้าเอาแบบว่าไปเลี้ยงไปตัดยิงไปเปิดบอลอย่างเงี้ยผมว่าไปไปตัวอื่นดีกว่าเนาะตัวนี้เล่นไม่ไหวทั้งเกมนะครับแต่ก็ ถ้าไม่มีจริงๆอ่ะถ้าเกิดคนที่เล่นอยู่ประมาณตัวแปด แปดสิบ ตัวเก้าสิบตัว โอ วี อาร์ ร้อยหนึ่งอะไรเงี้ยก็อาจจะเปลี่ยนมาได้นะครับเนาะก็ ถ้าเทียบกับร้อยห้าด้วยกันนะผมว่าคูโบยังน่าเล่นกว่านะนะครับสำหรับตัวนี้เนาะ ก็สรุปนะครับตัวที่น่าแลกก็จะมีบลอง นะครับผมแล้วก็ใครที่ขาด ซี ดี เอ็ม นะแต่ว่างบไม่เยอะเนี่ยก็เอาไอเซียนไปเล่นได้นะครับมีเดอะเขาเนาะนะครับ แล้วก็เลเอานะอยู่ประมาณนี้นะครับผมนะสำหรับวีคนี้ที่ผมให้นะนะครับก็ ประมาณนี้นะครับผมถ้าเกิดใครชื่นชอบคลิปแบบนี้นะครับก็ฝากกันกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับ Blue Channel ด้วยนะครับเดี๋ยวมีอะไรที่อัปเดตเกี่ยวกับเกม FCMOBILE เดี๋ยวผมมาอัปเดตให้นะครับแล้วก็ Manager นะเดี๋ยว คลิปหน้าน่าจะลง Manager ให้ตอนนี้ทำการลด rank อยู่นะทุกคนนะเพราะว่านะครับผม เล่นไปเล่นมาเรตติ้งผมหกแสนกว่าแล้วผมยังอยู่ตำนานสามอยู่เลยนะก็รู้สึกว่ามันต้องไปลดนะครับเนี่ย ก็เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นหาการ์ดบอลมาลงทั้งทีมเนาะนะครับ ตอนนี้ก็ลดลงมา อยู่ ประมาณนี้นะครับนี่ สิบสองวันน่าจะทันนะผมกะน่าจะลดอยู่ประมาณเรตติ้งเหลือสักสองแสนนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยไต่ขึ้นไปใหม่เพราะว่า คือเรตติ้งพอมันสูงนะแล้วมันแบบมันจะไปเจอพวก โอ อาร์ หนึ่งร้อยสิบสอง ก็คือผัดกันแพ้ผัดกันชนะ มันก็ไม่ขึ้นแชมเปี้ยนสักทีนะนะครับตรงนี้มีผลนะถ้าเกิดใครที่แบบว่าพี่ทำไมผมเล่นแล้วผมยังอยู่นะครับ นี่ถ้าเกิดว่าใครที่แบบพี่ผมเล่นแล้วผมยังอยู่นี่อยู่เลยนะพี่ตำนานสองตำนานหนึ่งไม่ขึ้นแชมเปี้ยนนะครับเรตติ้งมีผลนะผมลองมาเป็นอาทิตย์ละนะครับก็เลยตัดสินใจ ลดดีกว่ากดนานเหมือนกันกดเป็นวันเหมือนกันนะเนี่ยอ่ะนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะก็เดี๋ยวมีอะไรอัปเดตเดี๋ยวเจอกันนะครับแล้วก็ใครที่ จะสมัครเข้าลีกนะครับแจ้งชื่อด้วยผมตั้งไอ้นี่แล้วนะ ตอนนี้ว่างอยู่สามคนนะครับเนี่ยผมตั้งเฟืองละก็เดี๋ยวใครที่บอกว่าจะเข้าเนาะก็ แจ้งชื่อนิดนึงนะครับ แจ้งชื่อแจ้ง โอ อาร์ นิดนึงจะได้หาเจอเนี่ยโหคนสมัครมากันเต็มเลยนะครับอืม เลยไม่รู้เลยนะว่าใครที่แบบว่า เอ๊ะติดตามช่องเราหรือเปล่าหรืออยากมาอยู่ด้วยกันหรือว่าแค่กด search มามั่วๆนะครับอ่ะใครที่อยู่ด้วยกันเนาะก็พิมพ์ชื่อกับ โอ อาร์ ด้วยนะครับผมจะได้หางานนิดนึงวันนี้ไปแล้วครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ